สวัสดีครับ ผมเท่ ISUZU สหพันธ์นะครับ สารัตน์มีทรัพย์ตำแหน่งที่ปรึกษาการขายนะครับ โชว์รูมอยู่เยื้องศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้จะพามาชม ISUZU MU-X ตัวท็อปนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ด้านหน้าจะได้ไฟแบบ aerodynamic นะครับ เป็นลูกศร เป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัวท็อปแล้วพร้อมกระจังหน้าเงา มีไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง แปด ตัว ล้อได้ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ เรามาดูภายในกัน ภายในได้เบาะหนังนะครับ ตัวท็อป เบาะหนังสีน้ำตาล พร้อมพวงมาลัยหุ้มหนัง เบรกมือไฟฟ้า พร้อม auto brake hold ถุงลม หก ลูกนะครับ เป็น push start แล้ว จอขนาด เก้า นิ้ว พร้อมกล้องถอยหลัง ระบบ navigator นะครับ ระบบนำทาง แอร์ แอร์เป็นแอร์ตัวท็อป เป็นแบบเปียโนนะครับ ปุ่มกดเปียโน สามารถแยกองศาสองฝั่งได้ คนขับกับคนนั่ง อยากจะเย็นเท่าไหร่สามารถแยกกันได้ เบาะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ทั้งคนขับและคนนั่ง พร้อมกล้องเรดาร์คู่หน้านะครับ อ่า มีมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ อ่า ลดกำลังเครื่องยนต์นะครับ เวลาเจอสิ่งกีดขวางด้านหน้า และระบบอื่นๆนะครับ อ่า เรามาดูแถวสองกัน มีแอร์ทุกที่นั่งนะครับ เบาะแถวสองกว้างนะครับ แถวสามกว้าง อ่า สามารถพับ เก้าสิบ องศาได้เลยเวลาขึ้นเบาะแถวสาม นี่นะครับ เราสามารถพับเรียบก็ได้นะครับ วางของได้เต็มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน ด้านท้าย เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ Jam Protection กันหนีบนะครับ MU-X ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป โฟร์ wheel ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน พร้อมชุดแต่ง VICTOR ครับ แบบนี้เลย ได้สปอยเลอร์คาดเอว แล้วก็สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังนะครับ แล้วก็คิ้วล้อ แล้วก็ครอบบันไดข้างนะครับ ดุดันนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ชิ้นใหญ่ดุดัน เพิ่มความหล่อนะครับหล่อกว่าเดิม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน สามารถติดต่อเท่ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ